เนาะเอาตัวแข็งก็ให้คนอื่นขุด เอ้ยสร้างเป็นแท้นี่คนเฮา เนาะ
เดี๋ยวเราก็เห็นนั่นอยู่
ฮะ
ก็เด้อ
เอ๊ะเอาน้ำมาจับพี่น้องเอ้ย หรือว่าลวดน้ำเอาไปอ้อมไว้ เอ้ยได้บ่ มาพี่น้องอ่ะ
ห้องสองคำ
อืมอืม
จ้องคำจุด
สิ่งสำคัญพี่น้องเนาะมื้ออื่นพี่น้อง
อ่า
แล้ว
อ่าฝาก
หาเรื่องหาเรื่องอีกแล้ว
บ่มักสิคุยหาสิแตกเฮ็ดหยังวันที่สิบสองอ่าสิบสองนาฬิกา เดี๋ยวกันสิบสองนาที
สิบสองนาที
เจอกัน
เจอกันอ่าคอมเมนต์แรกพี่น้องอ่า
แจกเสื้อ
แจกเสื้อ
ใช่หากระคุดบ่นั่น
ใช้อ๋อไม่เนาะโดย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 
โดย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 
เอา
อ่าโดย
โดยเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อโดยี
สบายด พี่น้องเลย
เดินทางมาจากเซโปนเนาะพี่เนาะอ่าเรียบร้อย
อืม เรียบร้อย
บายดีเด้อ
<laughs> จักเมียงเรียบร้อย
นี่เธอเรียบร้อย
เออ
เอาเวียกงานเฮาอยู่เซโปนเรียบร้อยโดยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้ากันได้ก็หัวเลยพี่น้องเอ้ย
เออเรียบร้อย เออ
คือว่าอะไรหลังกันบ่ได้หึงบ่ได้คือชาติแท้
ลูกเฮงกระเต็กมื้อน่ะ โอ้
ฮะ แล้วค่อย
แวะมองแวะบ่
บอกค่อยจอดอันน่ะมันมันอันกะ
ซื้อกับข้าวกับน้ำบ่
ปกตินี่บาลีในชาติของหมู่ในทีมงาน
เชื่อมต่อ
อ่ามีปัญ
เอาค่อยแวะชื่อน้ำมักจงมักจับอีกเลย
ระบบของเล่นมีปัญหา
อืมก็ยังว่าอยู่ทักไปหาอยู่คือ
อะไรอ่ะ
อ่า
ชาติแท้ว่ะ
เอ่อโทรศัพท์อันน่ะเชื่อมต่อรถนี่มันอยากมีปัญหาขัดข้องหน่อยนึงก็เลยจอดใส่เพิ่นเถิงเติบ
อ๋อ โอเคโอเคเนาะโดยเอ้า
มีลุงในใดที่
อ่าบ่เตียงถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวลุงสิไปหาแม่น้องเบิ้ลก่อน
อื
ดูว่าได้ว่ากินข้าวก่อนบ่ดูว่านี่ใด
ม เออก็หิวอยู่ได้กินก็บ่
จอกจอกอยู่ช่องก่อน
หิวกันโย
เจ้าหิวบ่ล่ะ
หิวอยู่
เออ
อืม
อืม
กันอยู่กับลุงนี่แหละ
เฮ้ยก็เอามาหิวมันแล้วนี่มาชูกันกินนี่
อืมน้ำนู่นแหละ
อ่า
ทางพุ่นไม่เป้งขมุกขมุมอยู่น่ะ
ไม่เป่ง
อืมไม่ไม่
อ่า
ลุง
เอา
คอยอันว่าหม้อหุงข้าวจะว่าบ่ชุกช้ำไปจักหา
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ ห่างหายไปสองมื้อพี่น้องเอ้ยพอดี อ่ามาบัดนี้
ตกใจกินนี่
เอเล่พี่น้องเอ้ยเนาะโอเค สะอาดหูสะอาดตาบัดนี้
มาใส่ให้เรานี่
เป็นอะไรเบานุ่มเบานวล สบายดีเด้อ เออเป็นอะไรไหวอยู่บ่ ฮะ
ถึงว่าแล้วเด้อ
คือเบิ่งบ่ช่วงสิรอดแท้
ของแท้
อ่า พอเข้าน้ำเกลือก็เข้าได้เฮ้ย
โอ้ยคือสิใช้น้ำเกลือพุ่นแหล้วเบิ่ง
บ่
โอ้
ส่งเดียวก็บ่พอดอกเนาะ
แม่น
เออ
ที่บ่ที่ใช่คนนี้บ่
ฮะอันนี้ใส่อันนี้
<laughs> เฮาเมื่อยว่ะถามเพิ่นมั่งเออแต่ว่า
อืม
โอ้ขี้ดินเฮเนาะ
อ๋อพ่อดิเฮ่บ่นะ
ของแท้
เออเบิ่งให้บ่เนี่ย
อ่าเจ้าจะไปคิดก็ได้ว่าหน้าปุ๊กนะอ่า
หน้าปกซื่อ
เออดินเฮนี่เนาะ
ว่า
ลงไปพุ่นดิน
ยอมใจอันว่าอันนี่นะปลอบใจว่านุ่ม
มันเป็นหิน หินด่าน
ชิร้อนได้ได้นี่น่ะ
บ่หน้าปกอยู่ลุงเลย
เออ
หินด่านลงไปได้นึง
หน้าปกนะเขาอ่ะ ปลอบใจว่านุ่มนี่แหละ
โอ้
เอออย่าหาแล้วลองมึงแล้วผู้ขุดชาวเฮือนผู้
บ่ เป็นอะไร
หินใหญ่เลยบาดนี้
หินใหญ่เลย
โอ้หินดานนี่นะ
หินด่าน เป็นหินด่าน
ดินเฮตัวนี้
อันนี้
แห่
ขุดให้มันนั่นหน่อยหนึงเด้ออย่าเอาเอาไว้ใส่ซองท่อเลยก็ได้
นี่
สองท่อเอียงกันเนาะ
สองสองแถวแม่เรียงกันเด้อ
หกหกหก
ฟัง
ประมาณ
ท่อนบ่
ฟังฟัง
หกทอน
หกท่อน
ตามบ่
ประมาณหกท่อน
ยับมันเหนียวไหม
แม่
ว่าท่อท่อร้อยเขาต้องขยายออกไหมเดี๋ยวมันไม่ได้มันน้อย
อืมแม่น
ยังยังน้อย
แม่น
แคบพอ
อยู่บ่นี่
เก็บ
น้อยได้น้อยได้
เราจะขุดออกมาอีก
อ่าเม็ดคูณเม็ดน่ะเม็ดหนึ่งมณฑล
จู้พุ่นเลยบ่
พี่อยู่วังตีนบอดี้พี่
ฮะ ฮะ
เราจะขยายออกมาเป็นยัง
โดย
ขยายได้อยู่แล้ว
ว่านี่เขาเชาะตามหลังได้ดอกนั่นน่ะ
โอ้
กุดชี
ลงไปแผ่นดินเฮเนาะ
ระบายเจ้าน้ำมา
มาเม่
ด้วย
ผู้ละห้าบาทก็
ผู้ละห้าบาทเดี๋ยวให้บอดี้เฮ็ดก่อน
ห้าก้อนได้หั่นน่ะ อืม
นั่นเราจะจดจดอยู่ ฮึบ
บ่ได้มีแต่เอาน้ำแล้วมามาไว้ มามาไว้
แมนเปิดน้ำมาไว้
อืม
มันแข็งนะ
รอดในเสียงกันระวังได้นะ
อ่าระวังเด้อ
โอ้อย่าไปใกล้กันนะ
อืม
อันตรายเท่ได้นั่นน่ะ
แข็งดิ
ยาก
จักรถเลยนี่
ห้า
ห้ารถเฮ้อ ห้ารถ
คือหลายให้ติ
คือหลายเท่เลย
เอารถใหญ่ได้บ่เตียงเลย
เออ
รถเท่าไรฮะ
รถหนึ่งหกร้อย
หกร้อยบาท
ธรรมดานี่เนาะธรรมดาบริเพ
โอ้แต่ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดากิน
ใหญ่ธรรมดา
แม่น
เออ ยังหันมาพี่บันนี่เออแห่งคักกันแล้ว
ว่าจบบุดี
เออจกบุญชิรอดอยู่แห่งหันมา
มันไม่เลือกพี่เลือกน้องเลย
เออ
แค่ลายมือแล้ววะ เครียดลายมือ
อ่า
เครียดเรื่องยังไงนะ
เอามันหักมี
มันหนักมีสิ
มันมีนะมันมีนะ
เนาะเออ
เออ
โอ้แข่งอีหลีนี่
คำบอลี่เอ่ยปากนะนักเติมแล้ว
อ่า
เออ
เติมหนึ่งแล้ว โหด
อุ้ยชมก็เข็มขัดกันคือบ่มีแท้เข็มขัดอ่ะนะ
บ่นะ
โอ้ยลุงชื่อให้อยู่เพื่อนนั่นใช่อยู่ลุงเลย
คือคือบ่ใช่น่ะบ่
ใช่ใช่อยู่เป็นบางโอกาส
เพราะเข่งดีเลยบ่
เป็นบางเวลา
เพลงอะไรดิ
เบิ้งเบิ้ง
ว่าจะลองโอเค
เดี๋ยวลองเบ้อ
หากแต่ว่ามันที่เป็นหน้าปกชื่อเหรอ
ตายคนเฮาก็ตั้งงูตั้งเงา เบิ้งแข่งก็จะไปขุดก็ตัวแข่งก็ขุดตัวอ่อน <laughs> เทิงพี่
โอ้ ทรมานให้นุ่มเราได้เนาะ
เนาะอ่ะตัวแข่งก็ให้คนอื่นขุด เอ้ยสร้างเป็นแท้นี่คนเฮา เนาะ
เดี๋ยวเราขอให้นั่นอยู่
ฮะ
ขอยาวแล้วให้ยันนั่นแล้วแล้วไว้อยู่
วันเนาะเจ้ากันเนาะ
เพื่อผู้อื่นดีกว่า
เพื่อพื้นมืออีกเนี่ยจ้ะ
ตาย
จะกินไปใช่หรอ
โอ้ยบ่ยากนามักจับก็ชื่อมาได้หลังรถผู้
โอ
มา
เคโอเค
เลิศบ่นิ่งเลิศดิ
อ่า
เวียดนามก็บ่ได้ว่าสิไป
บ่อนเอออยู่เฮือนข่อยมีอยู่ได้เต้นอันหนึงได้ เออยาแล้วมีโฮมอยู่
มันนอนอยู่บ่ นอนบ่
เออ
มานอน
เอามาปักหลักได้ช่วยแล้วนี่เห็นมันเลี้ยวมันทั่วแล้วจังเมื่อ
คนละไม้คนละมือ
อ่า
ไปมาใกล้บ่ได้เลยนะเนาะ
โดย
มาแบบวันไหลเลย
คือว่าใช้ไพ่ใช้มาเห็ดอะไรกอกหักมันน่ะ
เขาบ่าวนั่นเด้ บ่าวหยัง
บอลิบ่
เบาลิ
อ๋อ คือว่าเห็นในกอกหักไปเอ้าหักกระทั่งหักเลย
เช้าในวันเมียเองเช้านี่
อ่า บ่จักคุมเว้า
บ่จักแนวว่า
เมียเจ้าของเห็นหัก
เมียเอง
โอ้ยเนาะ
แจ๋ว
เอาอดเอาอดเอา
ไอ้บอกตุนย่อลองยัง
แบบมันเป็นดันทอมันกรอบมันนี้นะ
เลย
ฮะ
ซักเลยเลยสามเสือ
มันเป็นแต่ก่อนเรา ท่อบ่บ่แม่นท่อไทยไปยังบ่
แบบว่ามันกรอบมันหยังครับ
บ่ทอทอ
อืมคันท่อไทยหมดน่ะปานนี้นะ
บ้า ไอ้น้อยเอาทอเวียดมาใช้ให้บ่ ไปโทรหาเราก่อน
โดนโดนเวียดหลอกมาอีกเทื่อบ่
มีแต่ฮักฮักเพียงหัก
ฮะ
เพียงหักเลยกัน
ฮะ
ฮักเพียงบนยอมคักเลย
เออ
นี่เราไปถือหลอกไว้กัน หมอจะเล่าไปเป็นลงเอาหลอกมาว่าของไทยกันครับจ๊ะ
ทอมันเป็นทอนั่นมันแบบมันบ่เหนียวกว่านั้นมันกรอบมัน
เออมันกับบเนียวคือตังมีได้เหรอบ่ ทอ
ก็ได้คักตัวแล้วนะครับ
อ่ะเอามาประตู
ไปมาขอลองมือก่อน
เลย
เอาต้องช่วยกันเพื่อคนนะคนเล็กคนหน่อยพอ
หุ่นก่อนป้าจังพอดอกเอาไม้เอาไม้จังไพ่บ่เฮ็ดล่ามจกนี่นะ
จงจงไว้จงไว้เด้อจงไว้เด้อ หมกนอนนะ
ใช่ใช่
โอ
เอาจึงชวนมาจึงชวนมีป่ะ
้ยเบิดซ้ำนี่พี่น้องไว้เบิ่งบ่ยาวขออนุญาต
บ่มี
โอ้ย
มาพอได้ตักง่ายๆนี่
ซื้อมาเด้อปืน
บุญใหญ่เลยเห็นลุงเหิมขุดซอยมัน
บุญใหญ่
อ๋อสันใหญ่ดีเนาะ
ใหญ่ขนาด
ผู้ใหญ่ใหญ่เบิดได้ใหญ่ทุกอย่างได้
อ๋อ
ปากเงียนแหละ
แม่นคือบ่เตียงว่าจะได้ไปเตียงไง เฮาก็เฮาก็ฉลาดเด้อ
เอา เอาก็เสียทั้งถึงมันอ่า
ว่าตัวอื่นก็ไว้หมู่พูดนะ
เออ
รุดเนาะตัวอื่น
ไม่เจ้าอันแล้วเบาหนุ่ม
บอกเพราะว่านั่นบืนมายาวบ่ยาวเจ้ามานี่ เจ้าเจ้าสิไปถืออันนั้นมาลดเล็กฉลอกฉลงนะ
โดย
ครับดิ
เออ
แม่นแล้ว
สว่านบ่
ดีดี
นี่
มึงมึงกลัว
สว่านบ่
บอกเล็กฉลงว่าชาวบ้าน
เด็กแสดงที่ขุดดินแห่นี่ว่ายาว
มันที่ง่ายตะปูนะแป๊กไหน
โดย
บ่เอาตัวนั้นดีกว่าตัวที่มันมีงอนนะ
เอามายังกะยะนี่เจ้าเบิ่งเอานี่แล้ว
เนาะ
ขวานอันนั้นเขาเอิ้นขวานนกกระไลเนาะ
โดย
อ่าคำเจ้าไปขับไปโคมาได้แห่งดีแล้วตักสามบาทได้แล้ว
โอ้มันบอกว่ามันไว้โพดตัวน่ะ
มันมันสิ
มันบริยืด
นะ
โอ้ยช่างว่าแท้เอ้ยเนาะเนาะลุง
โดย
อืม
อย่างน้อยมาคำก็ยังทันหมู่ก็ยังไข่อยู่เด้อสิไง
ไปต่อ ไปต่อบ่ได้เลยว่า
อ่าจ้ะ
อันนี้พ่อมรุดพ่อมบอลหกร้อย
โดย
เออใครอยู่
นะเนาะ
หกร้อยนี่รุดพร้อมได้บ่เตียง
ธรรมดาอยู่ดูเห็นพร้อมคักอยู่
ถ้าบ่ถ้าถ้าบ่นั้นเว้าเพิ่นว่าว่าห้าร้อยถ้าบ่ได้
อืมขาดรุดร้อยหนึ่ง
โดย
เพิ่ม
แต่เจ้าเจ้าก็เว้ยบ่นุ่มให้ผู้รุดเลี้ยงนี่มาจ้างผู้ละร้อยผู้ละร้อยก็
เนี่ย
ชะนี่
ไล่เลยสิ
เออ ผู้ใดที่ชาก็ชานะลดละร้อย
เออ
คนบ่เอาจักบาทหรอก
นี่นะโคตรโพว่าได้เนาะ
โพดโผ
ไป
ใช่ไหมลองมึงดูจงจงไว้นี่
ไปเลยไปมาเยา
ใช้ปัญญาพุทธอ่ะ
อืมใช้บ่ยาวเราเด้อบ่
เอาแล้วเดี๋ยวจะลองใหม่
เออ พอเตียงคือสีตุ้ยๆขึ้นมองท้องมองอย่างพวกนี้ดีกว่า
เออมันก็มักแน่
ฮะ
ดีได้ดีได้ อันนี้ได้นี่ได้นะ
เออ
ป้อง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 ขึ้นนะ
เอามันบ่บ่เพิ่นรถบ่ได้เลยลุง
แม่นบ่
เดี๋ยวมันเสียชื่อช่องอะไร
ลงลงทุนหลาย
อ่า
ขึ้นหลายแล้ว
อ่าบ่ได้ได้ประประธานป้องบ่ไปเห็นตัวจริงมันจะจ้อยบ่ได้นะบ่ผ่านบ่ผ่าน
อ่า
เอาเนี่ยมันได้พอดีเฮ้ยสไลด์มาเด้อ
กินข้าวกินน้ำนะบ่
ยัง
เด้อบ่บ่นุ่มเด้อ
อ๋อคือเห็นแต่ว่า อ่าโลนลุ่มพลึกพะโล้แท้ไปไป หาแนวมากินข้าวกินน้ำก่อนนะพี่น้องบ่เตียงซื้อนะกินอยู่
เจอหักไม้บาทนี่
อ่า
โอ้แน่นอน
เอากล้องลงไปดิทำไมได้บ่นะ
โปดโพทะเล ห่าน
ระวังเจอระเบิดเด้อ
เจ้าก็หาเอาแต่หมองหักไม้เนาะบ่นุ่มเนาะ
เออหากไม่วิก มันนี่ว่าแล้วละมองนี่มันเหมาะนะ
ฮะ
มันเหมาะแล้วเรื่อง
เออแม่นอยู่ เกี่ยวมานี่ก่อน
สมิธว่าสิขุดว่าสิเฮ็ดอันนั้นว่า
หันหน้าพี่เนาะเหมาะละเหมาะสุดละโอ้ยง่วงง่วง
สิเจาะเจาะน้ำมันมันบ่นั่น
โอ้
โอ้จะหน่อยมันก็คักเลยน่ะ
นี่ เฮ้ย
เฮ้ย
ง่วนแล้ว ป้าป้าหากินข้าวกินน้ำกันมา เออมาเอามาเอานี่บ่นุ่มมาเอานี่ นี่คอยเฮ็ดซื้อแนวกันงัวมาให้เจ้านี่
เอามา เอาไปเลยไปเลยแก้ว
อ่าเอาแต่สิบ่ อ่าไปดินไปใกล้เมืองเวียดลายนะก็มัน
ก็ก็
เกิมเกิม
ก็
นี่เอาน้ำมาจับพี่น้องเอ้ย หรือว่าลวดน้ำเอาไปอ้อมไว้ เอ้ยได้บ่ ไม้ไผ่นี่
เออไม่บอลี่โอ้ตาย
อึ๊บ มา
มีอย่างนี้
แนวกินแล้วมาเดี๋ยวแบ่งมากิน ไม่นี่ก็ได้เออเดี๋ยวจังว่ากัน เอาใช้จักสามเส้นนะก็ ขันงัวได้อยู่หรอก โอ้ย โอ้ย โมแบ่งมาจักหมากปันกันกิน
พระเจ้า
แล้วเฮ้ย
อย่างนี้ อะไรวะ
เออ ปันกัน คนละเล็กคนละน้อย
โอ้สมโอ้สมหมูมาแต่ปูนเจ็บปูน
อืม
ขอลืม เอ้ากิน
อ่าตัวห่อนแท้
อ๋อนี่เนาะ
ห่อนเอาอุกเอามโนใน พี่น้องเอ้ย
โอ้บานทั่วลำทั้งหมด
ฮะ
คักแท้นี่
คักเบิดแล้ว
มีน้ำก้อนเนาะ เย็นเย็น
บ่มีแล้วเจ้าบ่ชื่อมา
เจ้าช่วยอย่างนั้นมาเนาะจะมาทำกันก็ได้
เนาะ ว่าอันใด
อ่า
เอา
เอาลายไปถือสันค่อยนี้
ไปฉัน
แม่นเอาหน้ามาไว้ก็ได้อยู่อ่ะ
ไหนน่ะ
อ่าจ้ะ
มีเวลาไปแล้ว
มีเวลาไป
มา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  ค่อยไปค่อยเฮ็ดไป
อืมไปไป
ใจเย็นบ่ต้องเข้าดอก
อ่า
อืม เอามาเลยที่
พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเนาะ
อันนี้นี่ เข้ามาน้ำบาน มันนั่นเลยเนาะ พี่น้องเลย ฮ้อนฮ้อนเนี่ย
ไปเอาถ้วยไปเอาถ้วยมาเล่ามาไป เอาถ้วยมาดูมานุ่มมานวล ห่อนเด้ โอ้ย ตายตายตายแบบนี้
ลูกหมอนวลชวนปัก
ทำอะไรกันยังห้อนอยู่
น้ำมาที่ปูนฮ้อนแต่ลงมาพี่ฮ้อนกว่า
ฮะ มากินน้ำกันได้กินข้าวแรงน้ำกันเท่าไร
ทีแล้วมาจวดน้ำกันทีแล้ว นี่
ตัวนั่นเลย
ยกที่รถไร
ตาเลยมาเลย แต่งูใหญ่ดีเนาะนี่
โอ้รถไถสิปีนบ้านนี่ค่อยช่วยแล้ว
เออ
อันนี้บ่เจ้า
เออ
คือห้าเดียวไว้นี่นี่
ชื่อว่า
โอ้ย
โอ้โหนั่งขับไปก่อนนะ ขับไปก่อน
เรือเดียงนะ
เชื่อชิบะกิน
มานั่งน้ำกันแน่
มาไหนล่างแม่ล่างมือล่างอย่างมา
เบิ่งเบิ่งบ่บ่บ่ชงเบิ่งข่อยเบิ่งแล้ว
เว้ย
เฮ้ยบาซานใหญ่เฮ้ย
ล่างมา
อ๋อ อ๋อบ่ยามบ่เราคืน
ก็ขึ้นละวานนี่
อ๋อเจ้าเฮ็ดค่ะ
ระวังเด้อ
เอาใส่กระถายจังหวะอยู่เนาะ
เดี๋ยว หาแล้ว
จะเบิ้งบัดละชวนให้เจ้าน่ะจุก
เหมือนตะวันนั่นยากแค่เนาะ
วาย
แบ่งไว้ให้น้องต้า
แม่ก็สิ
อันนี้เจ้าแค่น้ำหลังนี่สิได้นี่
ก็สิ
เดี๋ยวเอาว่าคำเราว่า
แล้ว
เมื่อคำเราว่าซื้อ
เบิ่ง เบิ่งทรงเราสิบ่กินน้ำสิแบ่งแบ่งไว้ให้
อ่าแบกไว้ให้เนาะ
เพื่อนกันแล้วก็เลยเนาะเออ
ฮะ
ตะม่อมบาทเนี่ย ตักกันยัง
แล้วจะเป็นขี้ตะไคร้นี่นะ
บังคับอะไรเต้
เลยมันคือนะ
เออ
พอมัน
แมนอยู่
ของครัว
ว่ามันเป็นเพื่อนไปตลอดไปว่าได้แล้ว
มันมันมันได้ขนาดมึงมีเงินเลยจ้ะ
ว่าเราก็หาแล้วเนาะ
มันเป็นเลยเนาะ
เนาะบางมาบางหันดูป้าคือขี้มาไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
ต้นเด็บแมวจะไปทางใดติ
ไฟใหม่ไปเลยเราอ่ะ
อ่ะ
สมมาคนเฮ็ด
น้องเอาไว้ โดยโดยเอาไว้กินมาเลย
เอ๊ะเอ๊ะแม่นมูคู่
เอาแกน่ะแม่ตั้งตาชื่อมาให้กินแล้วก็ตั้งเฮ็ดยังไม่ได้เป็นตั้งให้เฮ็ดให้ที่รออันนี้
เออ
อ่า จอมฟาดกระบาลใช่ไหมยังกระบาลนี่
เอาคนนี้ดีกว่า
คนนี้
ให้ว่าลายให้ปากเปียกปากเมือกได้
เออ
จักจัง
ลูกทองแล้วก็ได้
เออฮะ
อ๋อพี่น้องเอ้ย
อ่า
มาบุญมันป่าโทรมาไอ้เฟ้นใส่ มุนหมดเลยท่านน่ะ
ยังนะ
เอ้ายังว่าอยู่ลุงไปลุงไปมึง
ผ้าเราใส่บ่
เขาโทรมาหาตั้งแต่ตีห้าผมมื้อเช้านี่
ว่า
เอ้ยเพชรอาราบาส
อาราบาด
อ้าว
เป็นยังอ่ะนะ
บ่เข้าใจกับทีมงานพ่อตาเว้ากันได้ใดผู้นั้นเนาะ
สั่งว่า
นี่จะ
เฮ็ดได้เจ้าบ่นี่
มาบุญมันป่าบ่ให้แล่นต้องไปพุ่นสิบ่ได้เข้าเฮือนแม่น้องเบิ้นดอก
ด่วนเลย
มีแต่
ด่วนเลย
มีแต่
มาเจม
นั่นได้เอาได้ดูไงคำนั้นน่ะม่วนม่วนเจ้าลงไปหันจะสิจับแล้วบ่แพ้อีกฮะ
บ่มีแฮง
บ่มีเฮง
ปั้นข่อยต่อยท้องรถ
นั่นแล้วบ่มีเฮง บ่ได้กินข้าว อืมพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ลาบเป็ดลาบงัวนี่ลาบเป็ดอะแกะลาบเป็ดนั่นมันเออ อืม
น้ำเจ๊นี่
มามาบ่นุ่มบ่นวล
มามาป้องจะยับมาเลย
เจ้าเจ้า
ฮะ
เดี๋ยวเอาเอามาไปในบ่ดิมา
อืม
มาลูกมา
มีมีอยู่หม่องแข็งนั่นล่ะวะ อย่าเยอะกว่าแล้วว่า
เอา
ตกใจว่ารถ
ขึ้นมาแต่ละคำนั่น
บ่ได้
จุกอยู่หรอก
เมาหลายคน
เราเอาน้ำข่อยเองครับ
ไปเชฟปูนมารับมือนี่แข็งเดี๋ยวนี้เนาะ
ได้ยินบ่ได้ยินบ่เตียง
ฮะ ฮะ
แล้วว่าน้ำข่อยเฮงเต็กแล้วนะแล้วว่าข่อยสิไปขี่กับสิไปท่ายข่อยแล้วโพดโผเหรอวะ
อืม
ไผน่ะเฮ้ย
บ่ให้ไปถ่ายกับลูกเรียกแท้
เราเรียกแท้
ล้างมือก่อนเด้อ
โอ้ย
แน่ดีเนาะบ่นุ่มเนาะ
เรื่องจริงบ่
เรียบร้อย
เรื่องจริงแล้วว่าเรื่องจริงแน่นี่นะ
เบิ่งเด้อ
อ่า
จุฬาบรีงายนี่พวกแม่งแน่นี่
เฮ้ย
เบิ่งเด้อ
ใส่พี่น้องมึง
กะเพราได้จะไปกินกับข้าวเหนียวบ่
เออแซ่บเพื่อนเนี่ยบ่ยาวไม่ได้โชว์หรอก
เฮ้ย
เอาเด้อชาวต้าเด้อบ่าวนุ่มเด้อมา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 กินกัน
ฮัก เอาเนาะ ฮักคอยแบ่งแบ่งไว้ให้เราอยู่ยัง
ผู้ทุกคนเด้อบริเวณนี้เด้อ
นั่งบ่
ยังว่าเราบ่กล้าแบ่งไปเลยแบ่งให้ อืม หานว่าจะบ่จะเจือได้เฮ้ย
โอ้ยเนาะ ฮะเผาที่นี่บ่
ฮะ ว่า
อยู่
นั่น
อีบ่
พาไป
นั่นตั้งรักปักฐานแล้ว
ว่าย
เอาเอา
ว่าอีนี่บ่ได้ลงนี่มื้อนี้
ไอ้เพนกับไอ้เพนได้บ่
ไอ้เพชรกับเพชรแน่นี่มื้อนี้นะ
เอาตรงๆกันได้ติ
ว่ายว่าอีได้ช่วงนี้
ลืมผู้ใดเนาะลุง
มัน
ลืมหมดได้นี่
มันเบิดเท่านี้แล้วเต้
ได้
มาไหมมานุ่มไหม
ลูกเมียข่อยกันยัง
เข้ามาเข้ามาไว้ไปไป มานั่งนี่
เข้ามาเข้ามา
อ่า มามา
เอ้ยบ่เมฆได้หาน้องเมฆได้เนาะ
อ่าเอานี่แล้ว
คุณ
มามาไอ้จ้ะฮะ
ไปตั้งคุณ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
กินน้อยเดียวนึงหรอก อ่า
เดี๋ยวว่าฉันเดี๋ยวว่าเจียงไหม
บ่บ่ ไป
ต้องหักหงายท้องหงาย
โอ้หักไงท้อง
งานตึมเลยติ
โอ้ยหายตึมเลยเหรอวะ
เห็นเห็นในใช้เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เป้าเป็นแท้ๆ นอนตะหูดีแท้
ไม่แท้ๆบ่
ฮะยังอ่ะ
ท้องสองคำสุดเลย
อืม อืม
ต้องคำจุดอะไรรอ
ฮะโก้ยตัว
นี่ว่าเพลงคนเดียว
อืม
ถ้าเบิ่งจนเมื่อยบ่
อืม
แม่น
แซ่บแซ่บพี่น้องอืม
เจ้าเลยรออย่าคอมเมนต์ว่าปล่อยกับคนแรกแล้วบ่ ไปพังมึงก่อนนะ
อืม
เออได้ได้เชื่อแล้ว
เจ้าของมือนะ
มืออื่น
มืออื่น
คอมเมนต์คนแรกแล้ว
แม่นมันบ่เป็นฮอดคอมบอกคอมเมนต์ให้ก่อนก็บ่ได้บ่เนาะ
คนคนแรก อืม
เรายังบ่ไรเลย
มันหนังสือก็ฮอดบ่
แต่งเปล่าแต่งกระบ่าวฮะ
เชิงเชิงโขด เชิงโขไปในตัวเลย
อืม
เรายังบ่ได้เลย
หนังสือก็บ่เป็นเนาะจักสิคอมเมนต์แนวใด
อืม เดี๋ยวบุจักก็เฮ็ด
โพดโพแล้วเลย
โอ้ย
ข่อยว่าอยู่
ประธานห้างบ่
ตอนนี้ข่อยหักข่อยหัวแล้ว
แข็งมานี่นะ
แข็งไงอยู่
ขึ้นไปที่โปนชองชามือมาแข็งเปลี่ยนไปเลย
แน่บ่
โพดโผ
ของแท้
ประสบการณ์ได้ประสบการณ์ได้ก่อนได้
เห็นประธานห้างแล้วเว้า
บ่เบิ่งแล้วนี่คุณซีมีหลายอยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งประธานห้างหลาย
เดี๋ยวมีหลายมีหลายมีของหลาย
อืมอืมอืม
เราสิกักไว้เราจะคอยปล่อยออกมาทีละมัดทีแหละ
อืม
เอาแต่ละมัดนี่จุกไปก็เติบแต่ละคน
แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
ประธานห้างหลายพอแล้ว
มาเลยกินข้าวแล้วพี่น้องเด้อ
อืมมากินข้าวน้ำกันพี่น้องเลยเนาะ
มาจะมาจะ
มาน้องเมฆมา
คนลืมเอิ้นเนาะ
อืม
ได้
อืมกิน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 
เอาแล้วนำอะไรมานุ่มไหม
เนี่ย
ไอ้น้องต้ามาแม่น้องต้ามา
ต้าบ่กินป่ะ
อืม เอาเอาเอาพี่น้องเลย
เกิดเป็นเห็นได
มาไหมบ่
ขอก่อนหน่อยหนึ่งนะเถอะเด้อ
บาท
พักก่อนนะพักก่อน
อืม เอ้ยเว้นเอ้ยเพ้นอารวาส
คือเป็นอะไรบาท
เป็นไงลุงอาละวาดแบบไหน
ใส่โซ่ไว้บ่
ห้องพื้นได้
อืมมันชินบ่มันนี่เนาะ
ไม่วันฉินยักษ์เลย
อืม
บริเวณ
อ่ะ
ตั้งสิเป็นนี่แหละ
เจ้าสาเบิ้งมาเตียงไง
อืม
ในคลิปลุงจะลุงปล่อยลงไปพี่น้อง
อืม
ลุงจัดการเต็มที่ลุงอดมาตั้งแต่นี่แหละ
อ่า
ขาดได้บ่ล่ะลุง
อ่า
บ่ไหวมือนี่
ขาดได้บ่
หมอบ่ได้ท้าเขา
อดบ่ล้นทนบ่ได้
ไงว่าเชิงเชิงบอกเชิงสอนเอานี่แหละ
แนวมันดี
ผ่ามือฮีดน้ำ
เนี่ยมันดี
แต่ว่าเมื่อยแล้วบ่
ปั้นก็ดึกท้องเลยขอเฮ็ดเพิ่น
ว่าแล้ว อันนี้เพิ่มมาซื้อ
เพิ่มเอาเลย
เดี๋ยวเฮ็ดดีๆก็ไว้ดิ
เลย
อืม
ปล่อยลงเด้อถ้าถ้าเพิ่นไปฮอดก่อน
เราให้เจ้าบ่
วันนี้เขาเตรียมใส่เพิ่นหั่น
กินกินกินบ่นุ่มกิน
เพิ่นผู้เว้านะ
บ่หลายเลยเจ้าน่ะกินไม่เหือไม่แห้งไม่คุดห้องน้ำฮะ
เอาขึ้นมือนึงก็ได้
มามาพี่น้องมาอยากกินข้าวกินน้ำกันก่อนมานี่ตอนแรงๆเฮือนน่ะนะน้องต้ากับเบานุ่มเนาะพี่น้องเนาะ
เออมาเลย
ลงมาจะเชฟปูนให้ได้กินฮอตข้าวเที่ยงมากินอยู่พี่เลยพี่น้องเลย อ่าเจ้า
บ่เจาะว่าไงก็ต้องขอโทษขออภัยทีมงานเหมือนเมื่อว่า
หน่อย
ย้อนเวียกในนี่แหละเขาจะเฝ้าแรกลงมาน่ะ
หน่อย
หน่อย
เป็นตั้งแต่มื้อนั้นผู้
อ่า
คู่แตกเลยด้วยเลยมื้อนี้นะ
อ่า
อืม
อืมอันนี้ว่าอยู่
ชื่อชื่อชื่อครูจันเลดได้ไปให้เรามัน
มันจากน้ำเตะ
ยังมีอยู่ว่าคุยกันอีก
อ่ามี
นี่
ไหน
อืม
มีแพงฮะ
มามาพี่น้องอย่ากินข้าวแรงน้ำกัน
กับตอนลุงไปว่าตอนลุงไปว่าเราเราบอก
จับเดือดแล้ว
พอดีเหรอ
เอาแล้วของเรามาแล้ว
พอดีพอดี
มาพี่น้องเลย
บ่จบแม่
ซีมละเปิดภาพมานี่จนมืดคือ อืม
ตึม
ครับ
พูดยังไง เออแต่เออแต่
ครับ อืม แซ่บดีก็คือมันนุ่ม อืม
จับกินอะไร
อืม
จับกินอะไร
อืมแล้วมันเจ้าบุญ
เออต้องวาง
อืม มือตู้เย็นทำเนาะอืมดูกินเบิร์ดเลย เจ้าสามที่ชงเมื่อกี้
บูดได้
อืม
นอน
โคตรโถ
อืม
โอ้ยตู้เย็นใจ
บูดครับได้ใจตัน
เบิ้ง เอาช่วยให้เรากันเดี๋ยวสิน้อยใจ พี่น้องเลย
เตียงทอง channel บ่ แต่ลำมันคืน
ไปใส่เชือก เออสีดำถึงแล้วพอดีเต็ม
คนกระดำลำเละๆเนาะ เออเอาเขาคนแล้ว
ไป
บืนนี่ ก็บ่เห็นเจ้าชัยเคยมีเรื่องกับเจ้าโรมันนี่
ใช้
อืม
นี่ไปทอดแล้วมัน
อืม ได้อย่างนะ
บ่ถอดแล้ว
เออ
มาทอด
ตาย
บ่ถอดด้วยจะบอกตาย
หัวพลูๆแท้
ใช่บ่ถอดหรอ
อืม
ถอดนะถอดจักนะ
เอาเสื้อเสื้อให้เรา
ลุกบอกกันที่ลุกบอกกันจะ
ไปทอดเลย
พี่น้อง
ลุกก็บอกก่อนนี่เด้อ
เตียงทอง channel รอเนาะบ่เตียงเนาะ
เท่อยู่
เท่อยู่
ลุกแต่ผูกงูกู
อ่า
เออแม่ได้นะหุ่มจะหึก
อืม
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็จังไดก็ต้องกลับขอบคุญขอบคุณทางบ่เตียงเนาะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพี่น้องแล้วก็
ด้วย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 
สิ่งสำคัญพี่น้องเนาะมื้ออื่นพี่น้อง
อ่า
แล้วเอาอีกแล้ว
อืม
อ่าฝาก
หาเรื่องหาเรื่องอีกแล้ว
บ่มักสิคุยหาสิแตกเฮ็ดหยังโอ้แม่น
โอ้ ยบ่เอาไหมเอาไหม
โดย
บ่ได้ยินไม่ไม่อยู่ไกล
โดย
มาอยู่
อ่า
เอาไหมเพลงยังบืนสิปล่อย
อ่าบื้อนพี่น้องเนาะเว้าภาษาบ้านเฮาบ่มักสิคุยหาสิแตกเฮ็ดหยัง
อ่าเสียเวลาทำมาหากิน
อ่า เสียเวลาทำมาหากินอ่าเป็นเพลงอ่าอัลบั้มที่สองของหมอเตียงทอง
โดย
เจ้า เลย
แต่ห้องผู้เดียว
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง ไอ้หยังคือหนึ่งสองหนึ่งสองบ่แม่นบอกเลขบอกหวยได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือ
เวลา
เวลาอ่าเอา
เปิดเพลง
เอาความภาคไปน้ำเลย
วัน วันที่สิบสองอ่าสิบสองนาฬิกา เดี๋ยวกับสิบสองนาที
สิบสองนาที
เจอกัน
เจอกันคอมเมนต์คอมเลขพี่น้องเนาะทางมาเตียงทองสิจัดให้พี่น้องเนาะ
ห้าคอมเมนต์แรก
ห้าคอมเมนต์เลข
พร้อมชื่อ
ห้าคอมเมนต์แรกเนาะ
แรกบ่แม่นที่
ห้าคอมเมนต์แรกพี่น้องอ่า
แจกเสื้อ
แจกเสื้อ
ส่งให้ทั้งที่
ส่งได้ทุกที่
แต่ต้องเสียค่าส่งเอง
ที่ <laughs> คอมเมนต์ดอก <laughs> เลยเอาโอเคฝากเลยนะพี่น้องเด้อตั้งมุกตั้งใจเนาะ
โอเคฝากด้วยนะพี่น้องเด้
ไป
ว่าเตียงเนาะ
อบัดจุกทุกคน
อยากได้แต่ จ้อง
ฝากให้เด้อ
หน่อย
ตอนเที่ยงสิบสองนาที
เดี๋ยวนอกได้เลยค่อย
สิบเอ็ด
พักเที่ยงพอดีได้
หน่อย
หลักเตียงพูดเอง
ตายแสดงว่าจะได้แล้วเจ้าชิบเบิ่งข่อยบ่
เดี๋ยวกันเท่าบาท
เออเออ
พิษบ่
เนาะ
โดยโดยขอบคุณขอบคุณอะไร
เบิ่งเลยเอาขึ้นแล้ว
เดินทางมาพบมาพ้อกันพอดีอยู่ทาง
เลื่อนผ่าน
บ้านนาแพกพี่น้องเนาะ
เลื่อนผ่าน
เลื่อนผ่านอีกโอ้
เลื่อนผ่าน แม่
ขากันยังไม่ได้ปล่อยพี่ขากันเลย
แจ๋ว
โดย
โอเคโอเคขอบใจหลายๆทั้ง
โดย โดยอ่ะอันนี้ก็ทางอันนี้พี่น้องฝากพี่ฝากน้องแน่เนาะพี่เนาะ
โดย
โอ้ย
อาสาเวลาอ่าแบ่งเวลามาเฮ็ดตั้งใจให้พี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศ
โดย
เจ้า
อ่าเล่นทงไทยทงหน้าแน่พี่น้องเนาะ
บ่เปลืองไปไหนดอกพอดีนั่งกินข้าวเที่ยงแล้วก็เปิดทิมไม่หันแหละ
โดย กินดีผู้ดี
โดย
สี่นาทีนึง
โดย
อิ่มผู้ดี
อ่า
อ่าสงสารอ่าพระเอกเอ็มวีเนี่ยพี่น้องอ่าตกกระแทหน้า
โอ้ย
ใบบัวบกบดลายใบเติบ
บดหลายโอ้ยจะว่าหลายไปเป็นนานช่องทำนานหมดเลย
ซ้ำซ้ำ เออซ้ำ
โดนชาวโตเกียวชุก
ชุบ
อ่าผักผักตกกระเทนะ
น่ะ
หัวซักกระเทียม
บ่ได้
ซ้ำใน
เลย
เลย
คันว่าข่อยอันนี้อย่างนึง ใส่เกือบแปะหมดเลยแท่งนั้นบ่ใส่เกือบแล้วโอ้ย
อ่า
คักปานยัง
โคตร
โดย
เลยเนาะ
ใส่เกือบแปะเกือบบุรุษจากตีนมันน่ะนะ
อ่าพอได้คีบ
บอกคันว่า
ปิ้วขึ้นไปบ่
คันว่ารุดคันว่ารุดคันว่ารุดเป็นอย่างไรสิได้ฮู้ไงว่าบนท้ายหม่องไหนเขาสิได้ไปเก็บ
อืม
อื ม
โดย
เอาโอเคฝากกันเด้อพี่น้องเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน
โด ย
ก็มุกขอบใจดวงหน้า ม่วนบ่ม่วนก็เปิดทีมไว้ไปเล่นง้อเล่นควายก็คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าพดพักพดหญ้าไป
อ่าเพลงใหม่เพลงอัลบั้มที่สองบ่เตียงแต่ว่าห้องผู้เดียว
โดย
แล้วก็เป็นสไตล์ลูกทุ่ง
โดย
ตามคำขอของ เอฟ ซี ขอมา
เจ้า
ว่าอยากฟังเพลงลูกทุ่ง
อินดี้พี่น้องเนาะ
อินดี้แนวอกหักหน่อยนึงเศร้าๆซึ้งๆเศร้าๆ
ความประสงค์
พี่น้องเอ้ย
ไปได้
อ่าเข้าข้างคนอกหักหน่อยนึงเพลงนี้เนาะ
มามาแนวนี้เนาะ
เปิดเสสงกรานต์ก็ได้พี่น้องเนาะคันว่า
อ่า
อ่า
เมาเนี่ยเปิดเสสงกรานต์ก็รับเลย
บ่ได้คนคนถือผู้บ่าวเบี้ยวพิษนัดเด้
อ่าผู้สาว
อ่าแบบโทษนัดแล้วบอกว่าฮับ
อ่าผู้สาวบ่มา
บอกว่าฮับที่โทรหาสิแตกยังหัว
อ่า
อ่ะโอเคโอเคเนาะ
พอแล้วอีก
เออ
โอเคพี่น้องเอ้ยบืนเจอกันเนาะ
โดย
ไปก่อนได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
อาลาด
อ่า
สายสาย
บอยมาไหน
สายสายสีเอ็นว่าตุ้ยนุ้ย
อืม
มาไหน
พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็แวะมาหาซื้อ
เอาพี่กันโมเมนต์มานุ่ม เจ้าชิลุกนะโบกเตือนเตือนเพิ่นนิดนึง
เออเจ้า มันมีอย่างแค้นกันแล้วว่าอย่าได้
หัวซักกระมัมต้องหันไปยังไงเต้
มีอยู่หรอ
โดยเอาโอเคเดี๋ยวลุงขอตัวเดินทางก่อนเนาะโดยโดยพี่น้อง
เออลุงด้วยโดยโดยยันเผาโดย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 
เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โด
โดยโดยพบพ่อกัน
ย
สบายดี
บื้น
บืนตอนเที่ยง
โดยสิบสองโมงสิบสองนาที
เตรียมพบกับ ผลงานเพลงใหม่
บ่หักสิมาสิมาแต่หยังเนาะ
อันนี้ไหนอ่า เนื้อทอดมันเนี่ยไหนก่อน
เอาสักหน่อย
คันเจ้าบ่หักเจ้ากว่าเจ้าสิลมเพื่อหยัง
อ้าว
พอหอมปากหอมคอพี่น้องเลย
อ่า
เห็นคือสิเห็นผ่านๆแล้วพี่น้องอ่า
ได้
เลย
ทอดนั่นกับแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ลองเบิ่ง
เลย
อ่า
เพลงจริงกันแบบนี้
<laughs>
โอเคโอเคเดี๋ยวเสียเวลา
ฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เลย
ตั้งมุกตั้งใจเฮ็ดพี่น้องเนาะ
โอ้ยตาคุมตาเดียวตาเขียวตาเหล่ว่าอยู่อ่ากับน้องมิกตาซ้ำตาอันนั้นมันทุบถึกตี
ทุ่มเทกับ อ่ากับผลงาน
ค่อยไปเด้อว่าเตียงเด้อ
โอเคโอเคลุงโอเคเดินทางปลอดภัย
เพลงนี้ เลย
พี่น้องเอ้ยอ่าทุกคนเด้อ
อ่ามาพี่น้องเอ้ยมามาพี่ก่อนเฮามาน้องต้า หน่อยนึงก่อนพี่น้องชื่อลวดน้ำมาให้เราบาดนี้ อ่าน้ำมักจับพี่น้องเอ้ยเนาะ เออสบายดีเด้อน้องต้าเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นได้ไดหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเรียบร้อยแล้วบ่
หุงข้าวกิน
อืมอันนั้นคือเอาไว้ข้างล่างอ่ะนะ
โดยแบบเขาเจ้าเอาดินเข้ามามันนี่เด้
อืมโอเคโอเค เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอันนี้เงินน่ะตัวบ่เตียงมอบให้นะบ่ได้จังได
แม่น
อืมพออยู่บ่ล่ะ
โดยเหลืออยู่สองแสน
โอเค โอเคโอเคเดือนสองแสน
โดย
ฝากไว้ซื้อน้ำกรดน้ำก้อนซะอันนั้น
โดย
อ่าอ่าบ่เป็นหยังมีแต่ว่ามื้อนี้ก็อ้ายซื้อน่ะลวดน้ำมาให้เงินที่นั่นแหละผู้ใหญ่เพิ่นป้าไว้ให้แต่ว่า
โดย
ใส่จักสามเส้นก่อน
โดย
พอได้กั้นงัวกั้นควายนี่แหละนี่เวลายันมันเข้ามาเพี้ยนพลาดนี่พี่น้องเนาะ
โดย โดย
อ่ามันที่ชนหันชนนี่แล้วหมอแหกเสกกระโปะ
โดย
อ่าเดี๋ยวมื้ออื่นจังมาต่อกันใหม่เดี๋ยวให้เราขุดอ่า คุมห้องน้ำเช็ดห้องน้ำให้เราก่อนอันดับแรกแล้วก็เฮือนซ่านนี่ก็เบิ่งงบเบิ่งอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยแต่ผู้ใหญ่เพิ่นสมทบมาอีกก็แม่นสิซอยเราไปตุนมันแล้วมันทั่ว ก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง อ่า อ่ะเป็นอะไรบ่ได้เจ็บบ่ได้เครื่องอยู่บ่หรือได
เจ็บแอวสามมื้อ
อ่าเจ็บเอวนี่ย่างลายไปจัก เออพี่น้องเอ้ย เจ็บเอวว่าซั่นเฮ็ดบ่แห้งได้กินยาก็บ่ได้ซ้ำได้เนาะอ่าแม่มานแม่ปุ้งนี่ อ่าฝากขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเด้ออ่านั่นแหละ
โดย
ซื้อรถลงรถน้ำนี่ก็เป็นเงินเพิ่นเป็นแหละเบิดห้าแสนปลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ฝากขอบคุญขอบคุณทั้ง ผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ฝากเงินมาซื้อน้ำมักจับให้ลูก ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บแม่อยู่สิได้ความไข้แม่อยู่มีแม่ให้มาส่ำใดก็ขอให้คืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อสา
สาธุโดย ไปพักผ่อนซะคำคือมันนั่นเจ้าน้องก็นอนเหยียดเอวด้วยนะน้องบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาเนาะบ่ว่ากันเพราะว่าให้บ่อยากเห็นน้องเพิ่นนั่งลายมันคนท้องคนใส่นะพี่น้องเอ้ยนอนเหยียดเอวแล้วมันนั่งนั่งโดนนะมันจะบั้นนะพี่น้องเอ้ย เอาโอเคสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวจบคลิปอ่าลงอยู่บ่นี้เลยพี่น้องเอ้ยนะก็สิเดินทางต่อกลับบ้านกลับเมืองบัดนี้อ่าก็สิท่าทางบ่ตูนเบาลีเพิ่นก็ยังสิ อ่าเนาะอ่าถามข่าวถามข่าวน้องตาอยู่จังได๋ก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเบิ่นคือว่าเด้อพี่น้องเด้อฝากเด้อผลงานเพลง อ่าที่สองของบ่เตียงเนาะพี่น้องเนาะปล่อยวันที่สิบสองอ่าสิบสองโมงสิบสองนาทีพี่น้องเอ้ยเจอกันมื้ออื่นหาคอมเมนต์แรกบ่เตียงแจกเสื้องามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเจอกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ ก็กล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยไป